สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็จะพามาดูต้นตำลึงนะคะที่ เราเคยปลูกไว้ในกระถางนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้ฝนตกนะคะก็จะ แตกยอดนะคะ ก็มีหลายยอดแล้วค่ะ อันนี้ กระถางที่เรา ปลูกนะคะ นี่แล้วเราก็ทำค้างนะคะ ทำค้างให้เมื่อสัก2 อาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราก็จะได้ยอด ตำลึง นี่ หลายยอดแล้วนะคะ ยอดสวยอยู่ ค่ะเราก็ปลูกง่ายๆนะคะ ปลูกตำลึง ปลูกใส่กระถางแล้วเราก็ทำค้างค่ะ นี่ ก็เขาก็จะเกาะค้างนะคะ อันนี้ก็เป็น ค้างตำลึง ค่ะ นะคะ ใบใหญ่นะคะ อันนี้จะเป็นตำลึงตัวเมียนะคะ ถ้าตำลึงตัวผู้เขาจะมีแบบแฉกเล็กๆ แล้วก็ยาวนะคะ แต่อันเนี้ยลักษณะใบก็จะเป็น ตำลึงตัวเมียนะคะ นี่อันนี้ยอดนะคะ อันนี้เราก็ใส่กระถาง อันนี้ก็จะเป็น ยอดที่เขากำลังแตกนะคะ นี่แล้วเดี๋ยวเราก็จะมีเมนู ผักตำลึง ทอดไข่นะคะ แล้วเราก็จะเอาไปทำต้มจืดตำลึงนะคะ นี่ค่ะกำลังแตกยอด ค่ะปลูกในกระถางก็ง่ายๆนะคะ เดี๋ยว อันนี้ก็จะเป็นที่เรา ทำค้างเอาไว้นะคะ นี่เขาก็จะแตกยอด ค่ะ อันนี้ถ้าเราปลูกครั้งเดียวนะคะ เขาก็จะอยู่ได้นานเลยนะคะ เราก็แค่คอยเปลี่ยนดินในกระถาง ค่ะ เดี๋ยวรอบหน้านะคะ เดี๋ยวถ้าติดลูกนะคะ หรือว่า เราเอาไปทำเมนูอะไรเราจะมาให้เพื่อนๆดูอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะขอบคุณที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ